ประกาศิตราชามังกร บทที่ 4688 อย่ากังวล หยุนหลี่มองดูด้ามมีดที่หักในมือของเขา และใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวและขาว ในที่สุดเขาก็ทำได้เพียงถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ และพูดด้วยรอยยิ้มอันขมขื่น ดาบสังหารมังกรของเจ้านั้นแข็งแกร่งจริงๆ ดาบของฉันเล่มนี้ถือได้ว่าเป็นอาวุธทางจิตวิญญาณระดับสูง ฉันไม่ได้คาดหวังว่า คุณจะอ่อนแอต่อดาบขนาดนี้ ขอฉันดูดาบสังหารมังกรของคุณหน่อยได้ไหม ตกลง เฉินปิงโยนดาบสังหารมังกรไปที่หยุนลี่อย่างไม่ได้ตั้งใจ หยุนลี่หยิบดาบสังหารมังกรขึ้นมาและมองดูมันด้วยสีหน้าเคร่งขรึม เขาเพียงแค่ฉีดพลังวิญญาณเล็กน้อยเข้าไปในดาบสังหารมังกร และต้องการที่จะเข้าใจดาบสังหารมังกรนี้อย่างถ่องแท้ แต่หลังจากที่พลังวิญญาณถูกฉีดเข้าไป ดาบสังหารมังกรก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรง จากนั้นแสงดาบอันแหลมคมก็ส่องมาที่ฝ่ามือของหยุนลี่ หยุนลี่ตกใจกลัวและรีบปล่อยมือ และดาบสังหารมังกรก็กลับมาที่มือของเฉินปิง ดาบสังหารมังกรของคุณมีวิญญาณดาบหรือเปล่า หยุนลี่ถามด้วยความตกใจ แน่นอนดาบของคุณไม่มีวิญญาณดาบด้วยเหรอ เฉินปิงกล่าว แต่หยุนลี่ส่ายหัวและพูดว่า มันแตกต่างแม้ว่าดาบของฉันจะมีจิตวิญญาณด้วย แต่ก็ไม่เหมือนกับดาบฆ่ามังกรของคุณซึ่งสามารถโจมตีได้อย่างอิสระ เมื่อเปรียบเทียบกับดาบฆ่ามังกรของคุณ นี่เป็นเพียงดาบที่หัก มีด คุณต่อสู้กับฉันมาหลายรอบและเอาชนะฉันได้เพียงครึ่งกระบวนท่า คุณจงใจยอมให้ฉันด้วยความแข็งแกร่งของคุณฉันเกรงว่าคุณจะแพ้ภายใน3กระบวนท่า เฉินปิงยิ้มเล็กน้อยวางดาบสังหารมังกรออกไปแล้วพูดด้วยน้ำเสียงสงบ ขอโทษที่ดาบไม่มีตาชัยชนะและความพ่ายแพ้เป็นเรื่องธรรมดา ฉันยังได้รับประโยชน์มากมายจากการต่อสู้ในวันนี้ด้วย แววตาที่ซับซ้อนฉายแววอยู่ในดวงตาของหยุนหลี่ ไม่จำเป็นต้องปลอบฉันฉันยินดีที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ ทักษะของฉันด้อยกว่าผู้อื่นฉันจะไม่แพ้อย่างไม่ยุติธรรมในครั้งนี้ เฉินปิงยิ้มและไม่พูดอะไรแต่เขาแอบภูมิใจในใจ เขาซ่อนความแข็งแกร่งของเขาเอาไว้ ท้ายที่สุดแล้วในโลกแห่งความเป็นอมตะยิ่งคุณมีการ์ดมากเท่าไรคุณก็ยิ่งมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามเขาไม่ต้องการทำให้หยุนหลี่อับอายมากเกินไป ท้ายที่สุดแล้วไม่มีความเกลียดชังอย่างลึกซึ้งระหว่างทั้งสอง พวกเขาเพียงเปรียบเทียบบันทึกย่อ เมื่อทราบผลแล้วเราจะหาสถานที่ดื่มกันดีไหม เฉินปิงแนะนำ หยุนลี่คนนี้ทำให้เฉินปิงรู้สึกแตกต่างจากพระสงฆ์ศักดิ์สิทธิ์คนอื่นๆจริงๆ ดังนั้นเฉินปิงจึงต้องการติดต่อกับหยุนลี่มากขึ้นและทำความรู้จักกับวิหารจากด้านข้าง เขารู้ว่าเขาจะติดตามอินทรีย์ศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอนในอนาคตดังนั้นเขาจึงต้องรู้จักตัวเองและศัตรูของเขา หยุนลี่ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วหัวเราะเสียงดัง เอาล่ะ คุณเป็นคนร่าเริงมาก ถ้าคุณแพ้คุณก็แพ้ฉันไม่ใช่คนที่ไม่สามารถจะแพ้ได้ ดังนั้นไปดื่มกันเถอะ ทั้งสองมองหน้ากันและยิ้มและความตึงเครียดก่อนหน้านี้ก็หายไปทันที แม้ว่าโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์จะโหดร้าย แต่ก็มีคนใจดีเช่นกันแม้ว่าหยุนลี่จะพ่ายแพ้แต่เขาก็เชื่อว่าเขาพ่ายแพ้และชื่นชม เฉินปิงมากขึ้นอีกเล็กน้อย เฉินปิงติดตามหยุนหลี่กลับไปยังเมืองจักรพรรดิแห่งราชวงศ์เซียว ในเวลานี้เซียวหยวนชานและผู้คนจากห้องโถงที่10กำลังเผชิญหน้ากันอย่างตึงเครียด บรรยากาศน่าหดหู่มากแม้ว่าจะไม่มีใครริเริ่มโจมตีก็ตาม ตื่นตัวเต็มที่ แต่เมื่อพวกเขาเห็นเฉินปิงกลับมาพร้อมกับหยุนหลี่ และทั้งสองคนพูดคุยและหัวเราะพวกเขาก็ตกตะลึง หยุนลี่ ชี่หลานรีบไปข้างหน้าและตรวจร่างกายของหยุนลี่ ไม่ต้องห่วงฉันสบายดีไม่ต้องกังวลมาก หยุนลี่ยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า เฉินปิงมองไปที่เซียวหยวนซานจักรพรรดิเซียวผ่อนคลายไม่เป็นไร เมื่อรู้สึกว่าทุกคนในราชวงศ์เซียวตื่นตัวเต็มที่ เฉินปิงจึงชักชวนทุกคนให้ผ่อนคลายอย่างรวดเร็ว คุณเฉินนี่คือ เซียวหยวนชานไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เราสองคนเพิ่งคุยกันอย่ากังวลไปจักรพรรดิเซียวหาที่เงียบๆให้พวกเราหน่อยได้ไหมฉันอยากดื่มกับพี่หยุน เฉินปิงกล่าว ทุกคนสับสนเล็กน้อยเมื่อได้ยินว่าเฉินปิงกำลังจะดื่มกับหยุนหลี่ แต่เซียวหยวนชานพยักหน้าและพูดว่า เอาละฉันจะสั่งให้คนจัดเตรียมทันที หยุนหลี่มองไปที่ซือหลานแล้วพูดว่า เราไม่สามารถกลับไปที่วังที่10ได้ แต่เราต้องหาที่พักชั่วคราวฉันคิดว่าราชวงศ์เซียวนี้ดีเรามาอยู่ที่นี่กันเถอะ บทที่ 4689 ความโปรดปรานของคุณไร้ค่า หยุนลี่ไม่สนใจว่าเซียวหยวนซานเห็นด้วยหรือไม่ แต่เขาอยากอยู่ในราชวงศ์เซียว ฉันฟังคุณ ชี่หลานยิ้มเล็กน้อย เธอไม่สนใจเธอฟังหยุนหลี่ในทุกสิ่ง พี่เฉินจะเป็นอะไรไหมหากผมอยู่ในราชวงศ์เซียวชั่วคราว หยุนหลี่ถามเฉินปิง จักรพรรดิเซียวแห่งราชวงศ์เซียวคือเซียวหยวนซาน แต่ในเวลานี้หยุนลี่ถามคำถามของเฉินปิงโดยไม่ถามความคิดเห็นของเซียวหยวนซานเลย จะเห็นได้ว่าหยุนลี่ไม่ได้จริงจังกับเซียวหยวนซานเลย แน่นอน เฉินปิงพยักหน้ามองที่เซียวหยวนซานแล้วพูดว่าจักรพรรดิเซียวโปรดจัดสถานที่ให้พวกเขาอยู่ด้วย ฉันเข้าใจแล้วคุณเฉิน เซียวหยวนชานเห็นด้วยและรีบจัดการทันทีโดยไม่พอใจ เขาเสี่ยวฮวงจะไม่บ่นเลยถ้าเขามอบมันให้กับเฉินปิง จงกลับไปรักษาดวงตาให้สดใสจากนี้ไป ฉันอยู่ในราชวงศ์เซียวอย่าสร้างปัญหาให้กับราชวงศ์เซียว หยุนลี่มองไปที่จั่วเทียนเจิ้งที่ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังแล้วพูดว่า อย่ากังวลเลยฝ่าบาท จั่วเทียนเจิ้งพยักหน้าอย่างรวดเร็ว จากนั้นหันหลังกลับและวิ่งหนีไป เขาอยากจะออกไปมานานแล้วแต่หยุนลี่ไม่ได้พูดอะไรดังนั้นเขาจึงไม่กล้าออกไป และราชวงศ์เซียวนี้แม้ว่าหยุนหลี่จะไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่และให้ความกล้าหาญ10ประการกับจั่วเทียนเจิ้ง เขาก็ไม่กล้าสร้างปัญหาให้กับราชวงศ์เซียว ในไม่ช้าเซียวหยวนชานก็เตรียมการและทุกคนที่หยุนหลี่พามาก็พักผ่อน ในทางกลับกันเฉินปิงเดินตามหยุนหลี่ในห้องที่เซียวหยวนชานจัด วางไวน์ศักดิ์สิทธิ์หลายหม้อและเนื้อสัตว์ศักดิ์สิทธิ์และเริ่มกินและดื่ม หลังจากดื่มไป3รอบเมื่อไวน์เริ่มเต็มขวดหยุนลี่ก็ลดเสียงลงและพูดว่าพี่เฉินจริงๆแล้วฉันมาพบคุณในครั้งนี้นอกเหนือจากการพูดคุยเรื่องต่างๆแล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากจะพูดคุยกับคุณ เฉินปิงเลิกคิ้วแล้วถามว่าโอ้เกิดอะไรขึ้น ไม่เพียงแต่เจ้าจะอ้อมพ่อข้าไปได้และไม่ฆ่าเขา หยุนลี่พูดกับเฉินปิง เฉินปิงตกตะลึงและพูดด้วยความไม่เชื่อทำไมฉันต้องฆ่าพ่อของคุณด้วยฉันจะฆ่าพ่อของคุณด้วยกำลังของฉันได้ไหม พี่เฉินแม้ว่าคุณจะไม่แข็งแกร่งพอที่จะคุกคามพ่อของฉันแต่ฉันรู้ว่าคุณจะเอาชนะเขาได้ไม่ช้าก็เร็ว ฉันอยากจะขอร้องคุณถ้าพ่อของฉันทำให้คุณขุ่นเคืองจงไว้ชีวิตเขาและอย่าฆ่าเขา ดวงตาของหยุนลี่เต็มไปด้วยคำอธิษฐาน คุณคิดมากในตัวฉันเหรอเฉินปิงยิ้มดูเหมือนว่าฉันอยากจะขอบคุณคุณจริงๆแต่ตราบใดที่พ่อของคุณไม่ก่อปัญหาให้ฉันฉันก็ไม่สามารถกำหนดเป้าหมายเขาได้เพราะท้ายที่สุดแล้วฉันก็มีไม่โกรธแค้นกับ ชีเดียน เขาจะก่อความเดือดร้อนให้คุณแน่นอนฉันรู้จักพ่อฉันดีไม่มีทางที่เขาจะยอมให้พระมหายานตัวเล็กมาท้าทายอำนาจของเขาไม่ได้ ถ้าคุณฆ่าโลตาถ้าพ่อของฉันไม่สร้างปัญหาให้กับคุณศักดิ์ศรีของเขาในวังที่10ก็จะสูญสิ้นไปโดยสิ้นเชิงไม่เพียงแต่เขาจะก่อปัญหาให้คุณเท่านั้นแต่เขาจะยังส่งคนไปฆ่าคุณต่อไปด้วย หยุนลี่พูดอย่างไม่ลังเล เฉินปิงขมวดคิ้วและพูดอย่างไม่พอใจเล็กน้อยพ่อของคุณสร้างปัญหาให้ฉันและต้องการจะฆ่าฉันคุณยังต้องการให้ฉันไว้ชีวิตเขาเหรอทำไมคุณไม่ขอร้องให้พ่อของคุณไว้ชีวิตฉันล่ะ ฉันก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆเหมือนกันคือฉันจะไม่รุกรานผู้อื่นจนกว่าพวกเขาจะทำให้ฉันขุ่นเคืองถ้ามีใครทำให้ฉันขุ่นเคืองฉันจะฆ่าพวกเขา พี่เฉินขอเผชิญหน้าหน่อยได้ไหมหยุนลี่ถาม ไม่ฉันเพิ่งเจอเธอถ้าฉันไม่ฆ่าเธอฉันคงทำหน้าตายใส่เธอแล้ว เฉินปิงส่ายหัว เขาและหยุนหลีไม่ถือว่าเป็นเพื่อนกันพวกเขาถือว่าเป็นเพียงคนรู้จักเท่านั้นเมื่อพูดถึงพวกเขาทั้งสองพวกเขายังคงเป็นศัตรูกันแล้วพวกเขาจะเผชิญหน้าเขาได้อย่างไร ถ้าอย่างนั้นฉันขอเป็นหนี้คุณได้ไหมหยุนหลียังคงถามต่อไปโดยไม่ยอมแพ้ ความโปรดปรานของคุณไร้ค่าเฉินปิงกล่าวหยุนหลีเงียบไปครู่หนึ่งหยุนหลีมองไป รอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครสนใจจากนั้นกระซิบเมื่อเร็วๆนี้ฉันได้รับแผนที่ขุมทรัพย์ซึ่งว่ากันว่าเป็นถ้ำที่ผู้เป็นอมตะผู้ทรงพลังทิ้งไว้ อย่างไรก็ตามสถานที่นั้นอันตรายมากหากคุณสนใจเราสามารถร่วมมือกันและแบ่งปันสมบัติกับคุณได้นี่คือชิปต่อรองของฉันที่จะขอร้องคุณ บทที่ 4690 ทางลัด คุณล้อเล่นฉันเหรอแม้ว่าจะมีหลอดอมตะที่อยู่ในสวรรค์และโลกมนุษย์นี้ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทิ้งสมบัติใดๆไว้ยิ่งไปกว่านั้นโลกระดับต่ำเช่นสวรรค์และโลกมนุษย์จะดึงดูดหลอดอมตะได้อย่างไร อย่าเชื่อคำพูดของหยุนลี่ เมื่อหยุนลี่ได้ยินสิ่งนี้เขาก็ยิ้มแล้วพูดว่า ใครบอกคุณว่าถ้ำอมตะนี้อยู่ในโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์ ไม่ได้อยู่ในสวรรค์และโลกมนุษย์ อยู่ที่ไหน เฉินปิงตกตะลึง หยุนลี่ชี้นิ้วไปทางท้องฟ้า สวรรค์หรือถ้ำอมตะที่คุณกำลังพูดถึงอยู่ในสวรรค์ เฉินปิงมองหยุนหลี่ด้วยความไม่เชื่อ แล้วพูดด้วยความโกรธเล็กน้อย คุณไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมด้วยสถานะปัจจุบันของฉันฉันไม่รู้ว่าฉันจะได้เมื่อใดสามารถขึ้นสู่สวรรค์ได้จะมีประโยชน์อะไรที่จะบอกฉันเรื่องนี้ นี่เหมือนกับการพยายามเกลี่ยพาย และฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะทำได้จริงหรือไม่ หยุนลี่คิดขึ้นมาได้และบอกว่าเขาต้องการแบ่งสมบัติ หยุนลี่มองไปที่เฉินปิงและพูดด้วยความประหลาดใจ อะไรนะคุณไม่รู้หรือว่าคนคนหนึ่งสามารถขึ้นสวรรค์ได้โดยการขึ้นเท่านั้น คุณจะขึ้นสวรรค์โดยไม่ขึ้นไปได้ยังไง เฉินปิงดูสับสน เขาไม่รู้จริงไม่รู้จริง คุณไม่รู้จริงไม่รู้จริงเหรอ หยุนลี่จ้องมองไปที่เฉินปิง หยุดพูดไร้สาระได้แล้วฉันไม่มีเวลามาเดาปริศนากับเธอ เฉินปิงกังวลเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าเฉินปิงไม่รู้จริงไม่รู้จริง หยุนหลี่จึงกล่าวว่า พี่ชายเฉินนอกเหนือจากการขึ้นสู่สวรรค์แล้ว ยังมีอีกวิธีหนึ่งในการเข้าสู่สวรรค์จากสวรรค์และโลกมนุษย์ และนั่นคือการปีนบันไดสู่สวรรค์ หากคุณพึ่งพาการฝึกฝนเพื่อให้บรรลุถึงสวรรค์ หลังจากขึ้นสู่สวรรค์แล้วคุณจะเริ่มต้นจากสวรรค์ชั้นที่ 4 ในสวรรค์ และภายใต้สวรรค์ที่ 4 ในสวรรค์ ก็ยังมีสวรรค์ที่ 3 ด้วย และพระภิกษุส่วนใหญ่ในสวรรค์ที่ 3 ก็ถูกนำมาที่นี่หลังจากการทดสอบต่างๆ ฉันไม่รู้เกี่ยวกับโลกอื่นในสวรรค์และโลกมนุษย์มีบันไดขึ้นสวรรค์ที่ปรากฏเพียงครั้งเดียวทุกๆ100 ปี ไม่ว่าความแข็งแกร่งของคุณจะเป็นอย่างไร ตราบใดที่คุณสามารถผ่านการทดสอบบันได 9 ระดับสู่สวรรค์ได้ คุณก็สามารถขึ้นสู่สวรรค์ได้แต่วิธีนี้สามารถไปถึงสวรรค์ระดับแรกเท่านั้น หยุนลีติดตามเฉินปิงเพื่ออธิบายอย่างละเอียด หลังจากได้ยินสิ่งนี้เฉินปิงก็เริ่มตื่นเต้นปรากฏว่าเขาไม่จำเป็นต้องฝึกฝนเพื่อขึ้นสู่สวรรค์ ก็เป็นไปได้ที่จะไปถึงจุดสูงสุดของสวรรค์ แล้วผอมาจากมีโอกาสพึ่งมหายานแล้วขึ้นสู่สวรรค์โดยบันไดสู่สวรรค์ได้หรือไม่ บันไดสู่สวรรค์ปรากฏขึ้นเพียงครั้งเดียวในรอบ100 ปี และเฉินปิงไม่รู้ว่าเขาจะตามทันหรือไม่ หากเขาต้องรอเป็นเวลาหลายสิบปีเฉินปิงเองก็คงจะได้ขึ้นสู่ระดับนานแล้วผ่านการฝึกฝน แล้วบันไดนี้จะใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะปรากฏ เฉินปิงถามอย่างไม่อดทน ตามการคำนวณน่าจะอยู่ในช่วงล่าสุดแต่ไม่สามารถระบุสถานที่ที่ปรากฏได้ ทุกครั้งที่บันไดขึ้นสวรรค์ปรากฏขึ้น จะมีพายุนองเลือดหลายคนต้องการใช้บันไดขึ้นสู่สวรรค์ โดยเฉพาะภิกษุสวรรค์ที่ติดอยู่ในสวรรค์และโลกมนุษย์ พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลับไปสู่อาณาจักรสวรรค์ด้วยการปีนบันไดสู่สวรรค์ มิฉะนั้นพวกเขาทำได้เพียงรอให้การก่อตัวของสวรรค์และโลกหายไป ดังนั้นทุกครั้งที่บันไดขึ้นสวรรค์ปรากฏ พระภิกษุสวรรค์ที่ติดอยู่ในสวรรค์และโลกมนุษย์ก็จะลองดู ฉันไม่รู้ว่าพี่เฉินจะเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดได้มากแค่ไหน หยุนหลี่ไม่รู้ว่าเฉินปิงรู้เรื่องการก่อตัวของสวรรค์และโลกมาเป็นเวลานานแล้ว และปรากฏการณ์ประหลาดในการก่อตัวของสวรรค์และโลกล้วนเกิดจากเฉินปิง ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณพูด หากสิ่งนี้เกิดขึ้นเป็นไปได้ไหมที่คนจำนวนมากจะออกจากสวรรค์และมนุษย์และเข้าสู่โลกแห่งสวรรค์ด้วยการปีนบันไดสู่สวรรค์ เฉินปิงพูดพร้อมกับขมวดคิ้วเล็กน้อย ผู้เฒ่าแห่งรูปแบบการก่อตัวบอกเขาเพียงเกี่ยวกับการทำลายรูปแบบสวรรค์และโลกในเวลานั้น แต่ไม่ได้พูดถึงบันไดสู่สวรรค์เลย รวมถึงพระภิกษุสวรรค์คนอื่นๆ ที่ติดอยู่ในสวรรค์และโลกมนุษย์ก็ไม่มีใครพูดถึงเขาเลย เนื่องจากมีทางลัดเช่นนี้ทำไมไม่ใช้มันล่ะ